ดูวิธีการสาดนะต้องสาดจี้นะครับ
นี่แหละ นี่ก็มาเสียวนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ Aek Sigma นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาสัมผัสกับบรรยากาศ การล่องแก่งนะครับ เราก็จะพากันล่องเรือยางกันนะครับ สำหรับร้านที่เรามานะครับ วันนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านธนา Rafting นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะมีขับรถ ATV นะครับ แล้วก็ ล่องเรือยางนะครับ สำหรับเรือยางนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 ระยะทางนะครับ จะมี 5 กิโล 7 กิโล แล้วก็ 10 กิโลนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะล่องกันทั้งหมด 7 กิโลนะครับ ซึ่งทางร้านเขาก็มีโปรโมชั่นให้นะครับ 7 กิโลนี้ก็จะอยู่ที่คนละ 500 นะครับ แต่ถ้าล่อง 8 คนนะครับ ก็จะ คิดแค่ 7 คนนะครับ ในราคา 3,500 บาทครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังจะ เดินทางไปล่องแพกันนะครับ อ้าวทีมงานเลย
จะเป็นผู้ประสบภัยหรือเปล่าครับวันนี้
เฮ้ย อันนี้คือไอ้แก่งนะครับที่เราจะต้องผ่านนะครับ
รู้เรื่อง อะไร รองเท้านะครับผมฝากไว้ในรถได้นะครับผมคู่ละ5 บาทนะครับ
อุตส่าห์มัดอย่างดีมาเลย
เอาหมวกกันน็อก ถ้ามันในเข้าไปนะผมให้ดึงข้างออกนะผมถ้ามันหลวมไปให้ดึงข้างเข้านะครับชูชีพนะครับ
สำหรับอุปกรณ์แล้วว่า อุปกรณ์ safety ของเรานะครับ ก็จะมี หมวกนะครับ แล้วก็จะมีชูชีพนะครับ อันนี้ก็จะมี
หรือว่านั่งแบบนี้นะครับผมถ้านั่งแบบนี้นะเวลาเรือกระแทกหินนะครับอาจจะวิธีการจับไม้พายนะครับผมจับประมาณครึ่งหนึ่งของไม้พายนะครับข้างหนึ่งจับตัวทีนะครับผม
การอบรมนะครับ
เราจะไม่จับแบบนี้นะครับผมจับแบบนี้จะไม่มีแรงพายนะครับผมหรือว่าบ้านเราที่เรียกว่ากระเทยนะครับ จับแบบนี้กันหมดนะครับผมจับพอดีพอดีนะครับหรือว่าจับแบบนี้นะครับเวลาเราพายไปก้มไปพายไปนะครับ เวลาเรือชนหินอาจจะร่วงได้นะครับผมอันตรายนะครับพอดีพอดีนะครับ หรือว่าจับแบบนี้นะครับผมจับแบบนี้เวลาไอเรือชนหินนะครับผม เคยมีนะผมเอาไม้พายกระแทกหินนะผมโดนเพื่อนนะครับผมหรือว่าโดนหน้าตัวเองนะครับผมฟันหายไปหลายซี่นะครับจริงๆนะผมนี่พูดจริงนะผมจับแบบ safe ไปนิดนึงจะไม่ถึงเพื่อนนะครับผมหรือว่าถ้าจะมาหาเรานะผมเราสามารถ control หรือบังคับได้นะครับ โอเคนะผมฟังคำสั่งกัปตันนะผมถ้ากัปตันสั่งว่าพายนะผม ซ้ายขวาพายพร้อมกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้ฝั่งขวาพายนะผมฝั่งซ้ายทวนไม่ใช่นะผมคือพายพร้อมกันเลยนะผม หรือว่าพายสองครั้งแล้วหยุดไม่เอานะผมพายจนกว่ากัปตันสั่งว่าหยุดนะผมพายนะครับโอเคถ้ากัปตันสั่งว่าหยุดนะผมให้พายวางขาตัวเองนะผมดันตัวทีลงนะผมไปพายชูขึ้นนะข้างหนึ่งจับเชือกไว้นะครับผมง่ายๆแบบนี้นะหยุดนะครับไม่ใช่ว่าหยุดนะหัวเรือไปทางไหนนะทวนนะทวนช่วยกัปตันไม่เอานะผม หยุดก็คือหยุดอยู่นิ่งๆนะครับผมชมธรรมชาตินะครับโอเคถ้ากัปตันสั่งว่าทวนนะผมทวนจากข้างหลังด้านหน้านะครับผมไม่ใช่คำสั่งนะผมเคยมีนะผมเมื่อ7 ปีที่แล้วนะกัปตันสั่งว่าทวนทวนนะครับผมตอนนั้นนะประมาณนี้นะผมไม่มีเรือที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้หายไป2 คนยังหาไม่เจอนะครับ โอเคหยุดนะผมหยุด ง่ายๆนะผมโอเคจะมีแก่งนี้หนึ่งแก่งแล้วแก่งข้างในหนึ่งแก่งนะผมถ้ากัปตันสั่งว่านั่งพยายามนั่งตรงกลางนะผม safe ไว้นะครับผมนั่งแบบนี้นะครับ นั่งแล้วเสร็จแล้วจับเชือกไว้นะครับง่ายๆนะครับผมมีอะไรสงสัยไหมครับ
ยังไม่สงสัย
สงสัยคนเจอ
สงสัยสองคนนั้นยังไปไหนยังหาไม่เจอนะ
กำลังไอ้สองคนนั้นน่ะหาไม่เจอน่ะ
สองคนนั้นหล่นตรงไหน
สองคนนั้นน่ะหาไม่เจอน่ะ
สองคนนั้นหล่นตรงไหน
อ่า
เดี๋ยวลองเบิ่งครับเดี๋ยวสิรีวิวนี่ครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวแตกก่อน ลงล่องแพเนาะ เป็นนี่สีขาวได้นี่สีขาว เดี๋ยวล่องแพเสียเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับว่าเป็นสีใดครับ นี่นี่นี่เสื้อสีขาวนี่
<laughs>
เดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวรู้เรื่อง ไปเอา
นั่งข้างหน้าเลย
ไอ้นั่งหลังเด้อไอ้นั่งหลัง
ขึ้นเลยนะครับ
เอ้ย เอาไว้นั่งนี่เออนั่งข้างนี่พี่นั่งข้าง
ให้นั่งข้างแสดงว่าตอนนี้เขาสอนไป ข้างหน้าไม่รู้ว่ามันขึ้นไปบนฟ้าเลย
เปิดแล้วยังเนี่ยไม่รู้อ่ะ
มันยังไม่เปิดเลย
ถึงหมุนแบบนี้
เอาดากลง
โอ้
เอาตีนกับรัดนี่ไว้เอาเข้าไว้เออนะ
นี่ตีนเอาเข้านี่นี่ล็อกนี่
ตีนล็อกดิ
ล็อกกับตันก่อน
ไปแล้ว
ไป
ไม่ไปเลย
เดี๋ยว
ลำนู้นกำลังจะมา
ต้องรอกับตันตาม
เอา
ระวังหินระวังหิน ระวังหินระวังหิน
เนี่ยเวลาเราจะจับเชือกไว้เนี่ยจับล็อกนี่ไว้ ไม้พายจับงี้นะ
โอ้ยเพื่อนมา
มีคนลงมาเฉย ได้
ไปฝั่งนู้น
ไป
ไปขึ้น
เราก็จะล่องอย่างนี้ไปนะครับ เรื่อยๆนะครับประมาณสัก7 กิโล หวาดเสียวมากนะครับ แก่งเมื่อกี้
ตอนลงแก่งกันนั้นท่านกลัว
ตรงนี้ไม่หวาดเสียว
ไม่หวาดเสียวนะ เอาโดดน้ำ
ช้างช้าง
เอา
ช้างแต้วอ่ะ
เอา ช้างปลอม
ช้างปลอม ช้างอะไรนะช้างปลอมช้างปลอม
ช้างปลอม
ช้างแท้อยู่ในรังอะ
ถ้าของแท้ต้องมีสองตัวชนกันนะ ทำไมน้ำมันหมด
ไม่ถึงไม่ถึงโอ้
เปียกเปียก
ยังไม่พร้อมเปียก
ไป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  ไปไป
ต้องเดี๋ยวหาที่ว่างเดี๋ยวถ่ายรูป โทรศัพท์นี้เอาไว้เยอะ เอาไปก่อนเนาะเดี๋ยวโทรศัพท์ก่อน
นี่มันมีเก่ง
ก็ไม่มีแหละ
บ่อลอยห่วงยางหมดเลยนะ น้ำลึกมั้ยเนี่ย
ลึกอยู่ไหม โอ้ไม่ลึกว่ะ
ลึกตื้น
อ้าว ทีมงาน ไม่เห็นไม่หมดอ่ะอันหนึ่ง สองมันหมุนมันหมุนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอา
ไปข้างหน้าเลยไปก่อนไปก่อนเอา
กล้องมันส่งห่วงหน้าลงไหล
แตงแล้วจับเห็นไหมเห็นไปไกลๆไหม
เห็นไกลๆ
เอาทำไมมันดับไปอ่ะแล้วนั่นน่ะ
ดูนะ
โอ้ยดีมั้ง เอาชิบหายแล้ว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มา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 
มาลง คุณมึง อุ้ย ตรงนี้
ลงมาแล้วแล้ว โอ้โห โอ้โห เหยียบแพ้ผมเลย โอ้โห เหยียบข้างผมเปียก
แข่งนี้โหดมากครับแข่งนี้
หมุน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 ถ่าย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
พลังวะ
ไม่รู้
โอ้เปียกเลยดอกนี้
เปียกหมดเลย
เห็นข้างลงด้วย
นี่
เต็มตูดเลย
เออเล่นน้ำได้นะ
อ๋อเล่นน้ำได้
ลงได้ครับพี่น้ำไม่ลึกครับผม
โดดเลยโดดเลย
แม่เธออยากเลยเธอกับป้า ก็ไปนะ
โดดโดดโดดสละเรือสละเรือ
โดดไม่ได้บุหรี่เปียก
เอาไปโดดนี่เอานี่ เดี๋ยวจะโดดให้ดู
เออโดดโดดเลย
บุหรี่เปียก
ถ่ายแล้วเหรอ ถ่ายหรือยังไง
เร็ว
เล่นไหมเล่นไหมน้ำฮะเล่นไหมน้ำ
ไปบุหรี่เปียก
เอา โดดเลยโดดเลยได้เปียก
อ๋อเลยแก
อันตรายที่สุดแล้วข้างหน้านะครับ ที่ผมว่าหายไปสองคนแล้วแกงด้านหน้า ดูวิธีการสาดนะต้องสาดที่นะครับ ดูวิธีการสาดนะต้องสาดที่นะครับ มันอยู่ข้างหน้า อ่ะโดดใส่โดดใส่ มีขันให้เช่านะครับผมเราใช้ไม้พายนี้ไม่ถนัดนะครับผม10 บาทนะครับ
โอ้ใช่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 
อาบน้ำมือ
อาบน้ำเลย
เอาไว้อาบน้ำช้างนะครับผมช้างลงมานี่นะครับอาบน้ำจับปลากันเฉยเลย
ช้อนกุ้งช้อนกุ้ง
โอ้ยกุ้งอะไรยกยอเลย
เดี๋ยว
มีเฮดทอปขายก็
ไม่ได้
เออ
เอาได้ปลาแล้วนั่นน่ะ
เออ
นั่นน่ะ
นี่ขอมากับพี่เขาที่คนนึงพายมาคนเดียวตื่นเต้นดี
เขาไม่เหลือแก่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยเหลืออีกแก่งนึงเนี่ย
เป็นแก่งใหญ่ไหมหรือแก่งน้อย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว
แต่ถ้าแก่งจริงต้องแก่งคออ่ะแก่งใหญ่มากเลย
มันจะได้พายหมดทุกคนนะถ้าไม่พายเขาจะได้ถ่ายให้
มันต้องมาได้พายเราพายไปเลย
เออ
จับเชือกไว้นั่นแหละ
พร้อมสละโทรศัพท์
โอ้โห50,000เลยนะน่ะ ครึ่งแสนโอ้โห ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งอ่ะ
แล้วก็เก่งข้างหน้าเราอยู่ นี่มาจับแน่นๆนะ เก่งเลยเดินนี่
เอามา จับแก่งกันนะตัวเอง แก่งกันนะจะจับถ่ายนะจะถ่ายเหรอ
ไม่เอาไปดีกว่า
จับ
จับไปเลย
อันนี้เราก็ถึงแก่งที่มัน ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ แก่งนี้ ค่อนข้างที่จะอันตรายและเชี่ยวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าแก่งที่หวาดเสียวมากเลยนะครับ เดินไม้พายอย่างนี้ จับอย่างนี้ ดูแก่งนี้ เอ้ย
โอ้ การนะการ หมุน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 
พายทางนี้
ตายแล้ว
เอาขึ้นมาช่วยหมุนหมุนหมุนโอ้ โอ้โอ้โอ้จับเชือก หมุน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  โอ้โห
ดูข้างหน้านะครับ ทวน ทวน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  อ้าว
หนักเลยเป็นลอยเลย
มีข้างในอ่ะ
ไม่ทั้งเป็นทั้งสายแล้วแบบนี้นะเรื่องอีกกระโปรงแห้ง
มันเลยนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่แหละ
ชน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 
ชนเลยครับชนเลย
โอ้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  โอ้ ปล่อยหลังลงมาเฮ้ยไปเลย โอ้นั่งตกปลาเฉยแม่
สาย
ได้มาได้นะ
เอา
เห็น
จอแล้วพี่จอเลย
เขามาช่วยชีวิต
นี่ไงซุ้มอ่ะถ้าจะมานั่ง
เราจะมานั่ง
ข้างหน้านี้จะเป็นซุ้มนะครับ สำหรับให้คนมานั่ง รับประทานอาหารนะ เปอร์
จน
ซุ้ม
เฮ้ยแขวงเลยเฮ้ย โอ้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 
เออ
ได้
ไปฝั่งนู้นไปเลย
ข้างหน้าอีกแล้วข้างหน้าอีกแล้ว
น้ำขาวมาก น้ำขาวมาก
น้ำขาว
กินโอวัลตินแล้วบ่ เปอร์กินโอวัลตินแล้วบ่
Bye. See you again next time แล้ว
ฮะ
Bye.
เปอร์กินโอวัลตินแล้วบ่ ฮะ เปอร์
มีนะทากันแดดมาด้วย เล่นกันเองนะทีนี้
พายคนเดียวแล้วมึงมือนะ
โอ้เชี่ยวชาญ
เก่งสุดท้ายแล้วดิ
โอ้
โอเค
พายตรงนู้นพาย
เอา
หมุนละหมุนละหมุนละ
ออกแรงหน่อยทางนู้นออกแรงหน่อย
เดี๋ยวดิ หมุนอ่ะ เอาหลังลงแล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ไปเลยไปไหลไปไหล ถ่ายเอาหน้าหน่อยเอา เฮ้ยหมุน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 โอ้โห เย้ยโอ้โห
มาเสียว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอาหมุนหมุนหมุน โดดลงแล้วหมุนเอา
โอ้เชี่ยวชาญมากเลย
เชี่ยวชาญ
กันลอยเลยเชียว
โอ้
เออนี่ก็อะไร
อ้าว
ถ้าขึ้นมานั่งคุ้มไม่เสียตังค์เข้าไปอีกไหม
นั่งสักแป๊บก็ไม่เป็นไร
ที่ด่านนะ
ไม่มี มีเหรอ
ถ้าเราไปนั่งที่ร้านน่าจะเดี๋ยว
ถึงแล้วเลย
เอาแล้วไปนั่งอยู่ ลองนะลองหน่อย
เอ้า
เอาความ
ไม้พายล่วง พายล่วงพายล่วง
ไม่ต้องความแบบเลย
นะ
ดีเนาะวันนี้ฝนมันไม่ตกเหมือนตอนนั้นที่เรามามันโอเคนะถ้าฝนตก
ดูกรมอุตุแล้วฝนน้อย
โดดโดดโดดน้ำเลย
ถึงแล้วครับผม เนี่ยข้างใน
โอเค
แล้ว
จำได้อยู่มาปีที่แล้วก่อนถึงสะพานนะนี่
ก่อนถึงสะพาน แต่ฝั่งนี้มัน
ไม่ได้ปีที่แล้วปีนู้นก่อนนี่
เป็นร้านกาแฟใช่ไหม เขายังเปิดอยู่ใช่ไหม
นี่ครับตรงข้างล่างนี่ครับจังเกิล
เป็นร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห อ้าว โอ้
อ้าว โอ้ นี่พี่จังเกิล
ถึงแล้วนะครับตอนนี้
ตูดรถ
ได้ ก็ตาย
ลงก่อนแหละ
เปียกมากอย่าสูบนะ
สายสูเปียกมาก
เบียดโดดลงมาเปียกน้ำเฉย
ห้ามหน่อย
เอ้ย
เอา
โอ้มีแต่ขี้ตม
แก๊ง ATV นะครับ ซึ่งทางร้านนี้นะครับก็จะมีห้องน้ำให้เปลี่ยน เสื้อผ้าด้วยนะครับ หลายห้องเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หาก ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ